โอ้แล้วครับทุกคน วันนี้อยู่กับเกมมาคราฟนะฮะ โดยก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอด EP 2นี่เองต่อจาก EP ที่ 1 โอเค รอเกมเข้าก่อน เราจะถ่ายหน้านี้นะ ไป วันนี้แหละ โอเคทุกคน ฝนตกเลย เข้ามาปุ๊บก็ฝนตกเลยว่ะ ไปไปไป แป๊บนึง แป๊บนึงนะ นอน โอเค ไป นอนก่อน นอน นอนไม่ได้ อย่า ใส่ยา โอเค คนอาจจะไม่ได้ใช้ แล้วก็จะไปปลูกเชอร์รี่กัน ไป ขึ้นมาครับ ชิวๆ นะฮะ เฮ้ย ต้นสูงนะ ปลูกหลังบ้านนะฮะ นี่ อยากรู้มันจะนอนได้ไหม เราต้องรอมันมืดก่อน จะนอนได้ โอ้ โอ้ย เกลียดฝนเว้ย เสียงเกมน่าจะดังน่าดูเลยนะ ฝนตกอะ จะได้ยินไหมนะ โอเค ทุกคนน่าจะได้ยินผมแล้ว เปลี่ยนเสียงเกมสักหน่อย เพราะฝนตกนะ กลัวว่าจะไม่ได้ยิน เขียนมาเท่ๆ อะไรเงี้ย มา โอเค เดี๋ยวจะไปตัดไม้กัน เราจะทำอะไรละ โอเค เอานี้ เอานี้ เข้ามาแป๊บ เรื่องนั้นไม่ควรเอันวะ 15 เอามาทำไมวะ ตัดไปก่อน จะผจญภัยนะครับ แต่ว่าตอนนี้คิดว่าน่าจะยังไม่พร้อมลุยนะ ไม่พร้อมลุยสถานการณ์นะ โอเค ตอนนี้ของเราหมดแล้วมั้ง โอเค ทำอะไรดูวะ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วกัน มับ มับ โอเคทุกคน ไปกันต่อ แล้วก็ล่าอาหาร โอเค EP 2 เนาะ โอเค EP 2 ดูไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆนะ นี่เพิ่งเปิดคลิป เดี๋ยวน่าจะมีอะไรดิ มาเฉือนสักที แกะทอง โอเค แต่แกะมาเยอะเลย นี่จะไปทำอะไร ไปย้อมสี มับ มับ นี่ เข้าวัวตึงๆ โอเค พับ นี่ โอเค ต้องล่าอาหารเยอะๆนะทุกคน ถ้าเราจะผจญภัย มามับ แบบนี้ มับ มับ นี่เลย แล้วการผจญภัยของเราห้ามตายนะทุกคน โอเคนะ นี่เราลองกินดู กินได้ครั้งหนึ่ง เนื้อวัว ดีนะ เนื้อวัวดีเลยเนี่ย นี่ เนื้อชั้นดี โอเค เสียงผมมันจะดูแหบๆนิดนึง คอแหบนะฮะ ไม่ค่อยยังบ้าคลั่ง สี่หลอดแล้ว คือทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะ เพราะผมปิดไว้ ไปไปไป ช่วงเวลานี้ก็อาจจะแบบข้ามไปเลยก็ได้นะ เพราะมันก็มีแค่ล่า ล่า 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 แล้วก็ล่า นะ มันคือผมไม่ค่อยอยากตัดเท่าไหร่ เผื่อใครอยากดื่มด่ำชีวิตผมนะ แล้วก็นะ จะล่าแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ผมตัดไปตอนล่าเสร็จเลยแล้วกันนะ โอเคทุกคน โอ้ย เนื้อด้านล่างนี่ไหม เนี่ย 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 เออ เนี่ย สิ่งที่ผมล่ามันทั้งหมดแล้ว ผมก็ได้หนังมา 27 อัน 17 ก็จะคราฟเสื้อ ได้หนังมา ก็เหลือเก้าอัน โอเค ประมาณนี้ โอเค เราก็จะนอนเลย ก็ตัดไปในตอนเช้า โอเค ต่อจากนี้ก็จะมีการแค่ ฝนมันไม่หายตกอีกหรอวะ มีแมงมุมตัวโคตรใหญ่ มีแอดออนแล้วตัวโคตรใหญ่ ฝนมันยังไม่หยุดตกเลยอีกหรอวะ แต่ยังมีแมงมุมเล่นด้วย โอเค หาเลยไม่ได้ใหญ่นี่นะ เศร้าเลย เอาใยมา เอาใยมาเพื่อนมึงไม่ให้ โอ้ ให้แค่อันเดียว กูทำเหี้ยอะไรได้ ต้องฆ่าเพิ่มเลยนะ โอเค ต่อจากนั้นก็จะเป็นการล่ารัวๆเลยนะ ไม่รู้จะทำอะไรละ สายล่าไง นักล่า อัศวิน นั่นเอง ล่านะ ขอล่าหนังหน่อยนะเจ้าม้า ใช่ ม้ามันดรอปหนังนะ มันเลือดมันโคตรเยอะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยไปคราฟดาบก่อน โอ้ มีหินแล้ววะในตัว มันจะไม่มีนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เรามีแต่ขุดหินแล้วกัน สเต็กแซ่บๆ เดี๋ยว ในห้อง ในช่องนี้ โอเค ตัวไม่มีใช่ไหม ก็ต้องทำจริงละ หาหินเงิน หาหิน โอเค ว่าควรขุดหินไว้เยอะสักประมาณหนึ่งนะ ประมาณนี้ เฮ้ย กูมาเฉยๆ เจอทองแดงว่ะ แล้วเหมือนกูจะเอาอะ เฮ้ย เราไปทำอะไรได้อะ ใครรู้เม้นต์มา โอเค ต่อไปสักเยอะๆหน่อยนะ ตัวที่ใช้เยอะ ดูใจเย็นนะ นี่มีตัวมีดินอยู่ ติดเชื้อแล้ว โอเค มานี้ ได้หินมาเพิ่มเยอะเลย มันจะเกิดความจำเป็นก็ โอเคเราก็พอมีอันนั้นนะ มีขวานพอเลย ตัดหินเอาไว้ในอนาคตด้วย ก็สับวัวต่อสับวัวสวย โอเคดูแล้วปิดสนิทจัง น่าจะสนิทแล้ว โอเคทุกคนต่อจากนี้ก็จะเป็นการ ล่าอาหารยาวๆนะ ถ้าใครคิดว่ามันไม่มีอะไรก็ตัดไปเลย ตัดไปได้นะ ข้ามไปได้ เพราะมันจะ น่าเบื่อเป็นพิเศษ มับ โอเค เราจะข้ามไปเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลา เข้าไปตอนล่าเสร็จ โอเคครับทุกคน ผมล่าเสร็จแล้ว ได้หนังมาพร้อม ไปทำชุดเกราะกัน แนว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  เกราะกัน ไป โอเคเจ็บ จากนั้น ทำชุดเกราะหนัง ชุด ทำ คือกับหมวกโอเค ไม่แย่เลยทีเดียวนี่ ดูหล่อเท่ขึ้นมาเลย ก็ขยะไปก่อน ไก่โคตรเยอะ เศษเหล็กไฟแช็ก ขนแกะไม้ขนแกะ ไม้ ไม้เก็บไว้ก่อน หิน ขน ดิน ไป หาเนื้อเฮ้ยไม่ใช่ละ เนื้อวัวน่าจะเยอะน่าดูเลย มีแค่เนื้อวัวผมน่าจะอยู่รอดแล้วล่ะ ผมต้องการถ่าน ใช่ต้องการถ่าน ทำเตาเพิ่มนะ โอเค สับวัว โอเคต้องหาเชื้อเพลิงก่อน นี่เชื้อเพลิงเราอยู่ในนี้ ขนแกะไปทำเป็นเชื้อเพลิงได้ไหมวะ น่าสนนะ ลองดูกัน ถ้าได้ก็ตึงเกียด ไม้มา ไม้ก็เชื้อเพลิง ไม่ได้ เผาไปนะ ก็ภาพตอนที่เผาเสร็จเลยแล้วกัน โอเคทุกคนเรียบร้อย นี่ฮะถ่าน7ก้อนละ ถ้าผมอยากรอดก็ต้องทำไม้เป็นไม้ธรรมดาแบบนี้ สติ๊กก่อนแบบนี้ ติ๊ก มีสติ๊กก็ต้องมีสติ๊ก โอเค ติ๊กจากกล่องมาเพิ่มปั๊บ จะทำเตาเพิ่มสองเตาเลยนี่พอดีเลย สวย เตามาใส่กันนะครับ มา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  นี่ ย่างนะ โอเค มืดแล้วทุกคนไป นอนเลยแล้วกัน ไม่ใช่มืดหรอก ว่าเราต้องใช้พลังเวทมนต์แล้ว มันก็นานไปวะ โอ้ชื่อดิ คือมันก็นานไปปะ มันตกทั้งวันทั้งคืนอะแบบไม่หยุดไม่หย่อน ยิ่งกว่าฤดูฝนอีกอะดูมันเอาขยะมาขายเพียบเลย เฮ้ยนะ โอเค นี่คือวันต่อไปของเจ้า ไม่ลองหิวเฮ้ย ยาอะไรอ่ะ ยาล่องหน เฮ้ย NPC พี่แกมันจะกินยาล่องหนด้วย ใช่ไหม ผมดูไม่ผิดใช่ไหม ยาล่องหน ว้าวโอเค ป่านนี้เขาคงจะคงมืดแล้ว ข้ามไปอีกวัน โอ้โห วันนี้มันช่างวันสดใสจริงๆเมื่อวานนี้มัน คือตอนแรกไอ้เหี้ยกูไม่สดใสแล้วไอ้สัส มึงมาอยู่ในบ้านกูได้ยังไง ใช่ เกมนี้ ก็ฝนตกน่าจะเป็นบั๊กแล้วล่ะไอ้เหี้ย มันตกไม่หยุดไม่หย่อนอ่ะ โอ้ยชุดเกราะกูอย่าพังนะ เสียหางก่อน เฮ้ยมันเกิดในบ้านผมได้ไงอ่ะเฮ้ย ไม่มีที่ไหนควรเกิดได้นะ ไม่พูดเล่นด้วย อะไรวะ โอ้ยผมจะตอบเลยนะทุกคน โอ้ย แป๊บนึงนะทุกคน โอเคมาก็ปรับ ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ใช้คำสั่งว่า มันต้องจริง เคลียร์เคลียร์เคลียร์เลย โอเคทุกคนมันเป็นอะไร มันบั๊กอะ ไม่อยากเคลียร์ โอเคมานี้ โอเคทุกคน เฮ้ย นั่น ผมว่าแล้วบั๊กจริงๆ บั๊กจริงๆนะ เดี๋ยวดูคลิปนานเท่าไหร่ นานมากเลย งั้นผมขออนุญาตจบคลิปเลย จบคลิป จบคลิป จบคลิปแล้วนะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ไป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอร้องนะครับ ผมขอ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว จบคลิป